เพราะมันคือ-2 SD EV to EBITDA และ-2 SD Price per book แนวโน้มก็คงอ่อนตัวลงแน่เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว แต่ไม่แย่มาก
อืม
เพราะว่ามีตัวที่ดีขึ้นและตัวที่แย่ลง Earning PTT เนี่ยพิสูจน์แล้วว่า ไม่เหวี่ยงเท่าบริษัทลูก ในทุกรอบที่เป็นวิกฤตเศรษฐกิจ
ก็เลยขออัปเดตมุมมองของหลักทรัพย์กสิกรไทยที่มีต่อตัว PTT จำกัดมหาชน ตอนนี้ราคาย่อลงมาแล้วด้วย ย่อมาน่าเก็บสะสมไหมสำหรับ PTT ณนาทีนี้ครับ คุณปุ๊ครับ
ครับ 28 บาทเนี่ยเป็นจุดที่น่าเก็บมากนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะมันคือ-2 SD EV to EBITDA และ-2 SD Price per book นะครับ คือมันถึงจุดที่recession รอบที่แล้วอ่ะก็ลงมาจุดนี้แหละ ครับ แต่ตอนนั้นเป็น recession นะ ตอนนี้ยังไม่แน่
อืม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากสำหรับ PTT นะครับ
ครับ
ตัว earning ผมคิดว่า ก็ดีอ่ะก็ แนวโน้มก็คงอ่อนตัวลงแน่เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว แต่ไม่แย่มาก
อืม
เพราะว่ามีตัวที่ดีขึ้นและตัวที่แย่ลง นะครับ
ตรงไหนดี
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ตรงไหนน่าจะแย่ลงครับเชิญครับคุณปุ๊
ก็ ตัวที่ดีนะครับก็คือพวกโรงแยกก๊าซนะครับ พวก Retail Oil พวกนี้ดีขึ้น นะครับ ตัวสผ.แย่ลงแต่ก็ไม่ได้แย่มาก นะครับ ตัวโรงกลั่นแย่ลงแต่ก็ยังพอมีกำไร อะไรแบบนี้ เบรนมาที่ PTT เนี่ย ก็แย่ลงแต่ก็ไม่ได้แย่มาก นะครับ
อืม
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยไตรมาส 1ไตรมาส 2เนี่ยผมเข้าใจถ้าผมจำไม่ผิดโรงแยกก๊าซเนี่ยขาดทุนเลย นะครับจาก mismatch ของต้นทุนก๊าซกับราคาน้ำมันเตา นะครับรอบนี้ ทุกอย่างตรงนั้น เหมือนกับว่า เริ่มคลายออกนะครับราคา pool price เริ่มลง
อืม
นะครับราคาน้ำมันเตามันไม่ลงเท่ากับราคาน้ำมันดิบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ในส่วนของ PTT เนี่ย ผลประกอบการเริ่มยืนได้ นะครับพอยืนได้เสร็จปุ๊บ valuation ลงอยู่ข้างล่าง นะครับ-2 SD ทั้งคู่ผมคิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ นะครับสำหรับตัว PTT ครับ
ครับขอปิดท้ายด้วย3เหตุผลว่าทำไมจึงแนะนำว่า PTT จำกัดมหาชนเป็นจังหวะในการทยอยสะสมขอเหตุผลสนับสนุนไม่เกิน3ข้อครับคุณปุ๊เชิญครับ
ครับก็อย่างทุกรอบครับ earning PTT เนี่ยพิสูจน์แล้วว่า ไม่เหวี่ยงเท่าบริษัทลูก ในทุกรอบที่เป็นวิกฤตเศรษฐกิจ นะครับเพราะว่าด้วยธุรกิจที่มันหลากหลายที่มันเป็น conglomerate เนี่ย มัน offset กันไปเอง นะครับ 2คือ valuation เนี่ยลงมาลบ2 SD ทั้ง EV to EBITDA แล้วก็ price per book นะครับซึ่งเป็นvaluation แบบ recession แล้วในขณะที่เศรษฐกิจยังอาจจะยังไม่ recession หรือ recession ก็ได้ แล้วก็3ก็คือในเชิงของ ตัว เอาเป็นว่าเป็นในส่วนของ pattern earning ละกัน นะครับที่
อืม
มัน เริ่มทรงตัวนะครับในเชิงของQ on Q นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวในอนาคตน่าจะปรับตัวดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมแล้วเราก็เชื่อว่าในเชิงของ
ครับ
risk return เนี่ยมันดูน่าสนใจนะครับแต่มันก็คงแบบว่าเวลาถ้าสมมติทุกอย่างมันกลับหมดเนี่ย
ครับ
จะให้มันวิ่งเท่าลูกเนี่ยมันวิ่งไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนลงมันก็จะลงน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นหลุมหลบภัยแล้วกันถือว่าเป็นหลุมหลบภัยที่ดีนะครับในช่วงที่สภาวะเนี่ยที่ความเสี่ยงมันยังสูงอยู่นะครับ
ครับข้อ3ถือว่าปตท.มีลุ้นกำไรฟื้นตัวได้ไหมครับคุณปุ๊
ใช่ครับ ใช่ครับมีลุ้นครับมีลุ้น
มีลุ้นกำไรฟื้นตัวนะครับ ปันผลปตท.แม่ยังเด่นอยู่ไหมณยามนี้ครับคุณปุ๊
ผมคิดว่า ก็ยังถือว่า น่าจะยังจ่ายได้ตามผลประกอบการที่มันผันผวนน้อยกว่าคนอื่น นะครับ
ครับ
ลูกบางคนถ้า inventory loss เยอะมีกำไรขาดทุนอาจจะไม่จ่ายหรือจ่ายน้อยมากๆแต่ว่าปตท.เนี่ยเราก็เห็นอยู่ว่า บาท50ถึง2บาทเนี่ยจ่ายมาโดยตลอด นะครับ
อืม
ต่อหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในปีนี้มันก็อยู่ในเรนจ์สักบาท50ถึง2บาทราคาหุ้น30จ่ายบาท50ก็
ครับ
5% จ่าย2 บาทก็6
อืม
7 6เกือบ 7% เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ด้วยยิวเนี่ยมันสุดท้ายมันเดี๋ยวมันจะค้ำหุ้นปตท.ไว้ครับ
ครับปันผลปีนี้มีลุ้นประมาณสัก 5% ได้นะครับคุณปูครับสำหรับปตท.นะครับ
ผมคิดว่าเผลอๆจะมากกว่านั้นครับ ครับ
<chuckles> อย่างน้อย 5% นะครับอย่างน้อย 5% แล้วก็คิดว่าน่าจะมากกว่านั้นด้วยนะครับเอาละครับคุณปุ๊ครับฉะนั้นแนะนำซื้อไม่ซื้อปตท.เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับคุณปุ๊ครับ
ครับ ใช่ครับ ยังแนะนำซื้อครับ Target Price 40.20 บาทครับ
โอ้40 บาท 20นะครับเหลืออัพไซด์ค่อนข้างเยอะนะครับคุณปุ๊ครับนะฮะ Money Plus ออนไลน์013สแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืนเราสแกนหุ้นกันมาแล้ว เรารู้ว่าเราจะสแกนหุ้นอย่างไรเป็นส่วนหนึ่งในการให้ได้หุ้นในเบื้องต้นเพื่อนำไปกลั่นกรองต่อทั้งใช้สูตรสแกนทั้งได้หุ้นเด่นจากที่ต่างๆเนี่ยได้มาแล้วอย่าเพิ่งเอาไปวางแผนเทรดเลยนะยังนะ ควรจะมีกระบวนการใส่ตะกร้า ใส่ตะแกรงกลั่นกรองอีกหลายขั้นเลยผ่าน8ด่านแล้วเอาไปวางแผนการเทรดได้เลยไหมไม่ครับยังครับ เอามากรองอีกขั้นหนึ่งด้วยกระบวนการ back test จาก indicator เสร็จแล้วนะครับ นะมาดูครับเพราะว่าการ screening เนี่ยมันมี scoring ด้วยได้หุ้นมาเป็นปึกเลย ใส่ตะแกรงแล้วล่อนมาเหลือ3ตัว5ตัวเนี่ยมันมีคะแนนออกมาด้วยเราจะได้เลือกว่านะเราควรจะลงทุนหุ้นตัวไหน นะน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนนะจำนวนเงินจำกัดก็ไม่ต้องลงทุกตัว ดูคะแนนที่อันดับ1อันดับ2หรือถ้ามีตังเราก็อาจจะเวทน้ำหนักในการลงตาม scoring ที่ได้หลังจากผ่านขั้นตอนในการสกรีนก็ได้ นะหรือพอได้คะแนนเรียบร้อยแล้วเข้าสู่กระบวนการ backtest แล้วค่อยไปสู่กระบวนการสุดท้ายคือการวางแผนการเทรดเพื่อหาจุดซื้อจุดขายจุด cut นะอันนั้นก็จะเป็นกระบวนการที่นะครบในเบื้องต้นซึ่งเป็นระดับพื้นฐานก่อนที่จะเข้าทำการเทรดหรือเข้าทำการลงทุนในหุ้นนะครับฉะนั้นทั้งสิทธิ์เก่าสิทธิ์ใหม่ประสงค์อยากจะเรียนย้อนหลังสามารถติดต่อโดยตรงผ่านทางแอดมินของเราง่ายๆก็คือสแกน QR code หน้าจอนี่แหละครับง่ายที่สุดนะครับ สแกน QR code หน้าจอนะครับอันนี้ง่ายสุดเลย นะง่ายสุดเลยหรือว่าติดต่อโดยตรงผ่านทางนะ LINE ครับ นะพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็สามารถที่จะติดต่อโดยตรงนะกับทางทีมแอดมินได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่ถามนะครับหนังสือครับ นะก่อนจะมีล็อตใหม่นะครับต้องบอกว่าล็อตนี้ก็ยังคง น่าสนใจนะครับนะสำหรับ นะโปร 16 นะครับขออนุญาตแนะนำโปรเดียวครับถ้าท่านยังไม่มีทั้ง3เล่ม ก็แนะนำโปรเดียวครับเพราะว่าราคาได้ส่วนลดส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกอีก3ชิ้นจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยเจาะลึกเข้าใจง่ายจัดเต็มสายเทคนิค Candlestick Charting เล่มซ้ายเล่มกลาง Chart Pattern และเล่มขวา Elliott Wave Trading นะครับ นะสนใจเชิญนะครับสั่งซื้อหนังสือดีจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ผ่านทาง Money Plus Special ของเราได้นะสแกน QR Code เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ